เร็วสิโอเค เราจะเห็น อะไรได้ไหม ฟ้าบ กดไปแล้ว โอเคมีคอมเมนต์ไหม ว่าอีกทีนึงนะ มา สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับผมป๋าจิกครับโอ้ย ไปดู Mulan มา ก็เลยอยากจะมาป๋าเห่าใบตองแห้งก็ มาเล่าให้ฟังกันนั่นแหละสำหรับใครที่แบบ พรุ่งนี้วันพุธแล้วจะดูหนังอะไรดีหนังจีนหรือหนังไทยหนังไทยก็เกมเมอร์เกมแม่ อ้อมพิยดาโอ้ยแล้วก็น้องวี อะไรวะ วีรยาใช่ไหม โอ้วีรยาน้อง <laughs> จะร้องเพลงโอ้วีรยา หันมาหันอะไรวะเดี๋ยวนะ ดูดินึกไม่ออกเลย บางปะกงบางปะกงน้ำมันขึ้นลงลงจะลงอะไรล่ะ เอาเป็นว่า ยังไม่ได้ดูเกมเมอร์เกมแม่เมื่อวาน ไม่ใช่เมื่อวานแต่เมื่อกี้ก่อนเข้าบ้านเกือบจะดูเกมเมอร์เกมแม่แล้วทีนี้มันรอบมันประมาณทุ่มครึ่ง ถ้าจำไม่ผิดทุ่มครึ่งมั้งมันนานไงก็เลยไม่ได้ดูไม่งั้นมาเปรียบเทียบกันให้ฟังว่า อยากดูเรื่องไหนได้เรื่องนึงก็เลือกเอาวันนี้ก็เลยบังคับกันเลยว่ามาดู Mulan น้องหลิวอี้เฟยของป๋า เรื่องนี้นะเอาง่ายๆเลยก็คือเป็นเรื่องของ นางเอก สปอยเลยเนี่ยเพราะว่า <laughs> ใครก็ต้องเคยดูเคยอ่านกันใช่ไหมในการ์ตูนอะไรพวกนี้ก็คือนางเอกเป็นผู้หญิงก็นางเอกสิต้องเป็นผู้หญิงปลอมตัวไปเป็นทหาร เพื่อจะรบแทนพ่อซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเบสิกที่เราเห็นกันในการ์ตูนบ้างหรือแม้กระทั่ง ในหนังเวอร์ชั่นที่แล้วบ้าง อุ้ยถ้าพูดถึงหนังเวอร์ชั่นที่แล้วเนี่ยบอกเลยนะ ป๋าได้เห็น นางเอก Mulan หรือเปล่าวะที่อยู่ใน Mulan เวอร์ชั่นเนี้ย แล้วเห็นสมัยเขาสาวๆว่าแต่เวอร์ชั่นนี้คือเขาแก่แล้วนะ เห็นตอนสาวๆนี่โอ้โหขนลุกอะ หลิวอี้เฟยตกเลยตกคูเลยฮะโอ้โหสวยจริง คือถ้ามาเล่นตอนเนี้ยหลิวอี้เฟยไม่ได้เกิด อันนี้ใครที่มาดูอยู่ก็ขอบคุณมากนะแล้วก็อยากจะถามอะไรถามได้นี่ก็มีตัวอย่างอยู่ข้างหลังแล้วระหว่างเนี้ย คืออยากจะให้แบบเป็นนั่งเล่นเกมไปด้วยดูไปด้วย นะ เดี๋ยวก็เอาเล่าก่อนแล้วกันเล่าไปก่อนแล้วระหว่างที่เราจะได้คุยด้วยกันถ้าเกิดมีใครจะถามอะไรนะจะได้เล่นเกมไปด้วยแล้วก็รอนะ มีเกมเตรียมมาแล้วเกมกำลังฮิตเลย ไอ้จ่าพิชิตเขาบอกว่าเป็นเกมเหี้ยๆของคนเหี้ยๆ พูดแต่ตัวมันน่ารักมากอ่ะ อ่ะ ก็เป็นเรื่องของนางเอกโดยหลักแล้วก็คือนางเอกเนี่ยทั้งเรื่องอเด่นทั้งเรื่องนั่นแหละ เรียกได้ว่ารวมเลยหมดจดทั้งนางเอกทั้งพระเอกเลยสำหรับหลิวอี้เฟยนะ มาถึงตัวนางเอกก่อน เพราะว่าป๋าดูอะไรป๋าดูนางเอกดูผู้หญิงก่อน ไม่ได้คิดอะไรหรอกสวยก็ดูแล้ว ไม่น่าเชื่อนะว่าหลิวอี้เฟยตอนนี้อายุเท่าไหร่วะ33นะ33เนาะ กดดูแป๊บนึงเอาให้ชัวร์ ตอนนั้นหาอยู่โห Mulan ไหนวะนี่ไง หลิวอี้เฟย33แล้ว ไอตัวพระเอกในเรื่องหน้าแก่กว่านางเอกอีกอายุรู้สึกว่ายังไม่ถึง30เลย แล้วอยากจะบอกว่า ไอ้พระเอกในเรื่องเนี่ยคือ ตอนแรกนึกว่าตัวประกอบอะเอาจริงๆไม่ได้บูลลี่ไม่ได้อะไรนะคือหน้าตาไม่ได้มีราศีอะไรเลยแต่พอมาเรามาเปรียบเทียบระหว่างเวอร์ชันการ์ตูน ดันหน้าเหมือนการ์ตูนไงเขาเอาพวกตัวที่หน้าเหมือนการ์ตูนมาเล่นอย่างแก๊งเพื่อนพี่มากเนี่ยก็คือแก๊งเพื่อนนางเอกนั่นแหละ ก็หลายๆตัวมีตัวอ้วนบ้างมีตัวโหดๆมีเคราบ้างอะไรอย่างนี้ก็คือเป็น character การ์ตูนเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากบอกก็คือว่า เฮ้ยลืมส่งให้น้องดูเว้ยแป๊บหนึ่ง <laughs> สิ่งที่อยากบอกก็คือว่า ถ้าดู Mulan เวอร์ชันเนี้ยอยากจะให้ดูในแนว อยากจะให้ดูเป็นการ์ตูนอะแต่ว่าเพียงแค่ เนื้อเรื่องอะไรทุกอย่างหรือว่าความสมจริงอะไรเงี้ยเป็นการ์ตูนแต่แค่ใช้คนเล่นแค่นั้นเองถ้าดูว่ามันคือการ์ตูนจะสนุกมากเลย ที่สำคัญ ไปดูรีวิวของที่ไหนมาไม่รู้ที่เขาบอกว่า มันเข้าใจง่ายเด็กก็ดูได้ ใช่ใช่ป๋าดูแล้วก็คือเข้าใจง่ายและที่สำคัญ ดิสนีย์เขาน่าจะ จัดเรทเอาไว้ว่าให้ดูได้ทั่วทุกคนเพราะฉะนั้น ไม่เห็นเลือดว่ะ นะถ้าจำไม่ผิดนี่คือไม่เห็นเลือดเลยนะ เป็นหนังสงคราม แต่ไม่มีเลือดแบบกระจายอ่ะ คือรู้ว่าฟันโดนอะไรเงี้ยแต่ไม่มีเลือดกระจาย มันก็การ์ตูนนั่นแหละ ว่าถึงหลิวอี้เฟยต่อป๋าเสียดายมากว่ะ มีลุ้นอยู่ฉากหนึ่ง นึกว่าจะมี service คนดูซะแล้ว โอ้ เห็นถึงแค่นี้เอง ไม่ลงต่ำกว่านี้ว่าตากล้องไม่เป็นเลยอะบอกตรงๆตากล้องไม่เป็นเลย คือน้องไปอาบน้ำไง โอ้แค่นี้เห็นแค่หัวไหล่นะกับข้างหลัง เหนื่อย <laughs> เหนื่อยอะไรเหนื่อยกับกูเนี่ยไม่ใช่ <laughs> โอ้เดี๋ยวให้น้องดูก่อนแป๊บหนึ่ง งี้ หาคนดูใครที่แบบว่าพรุ่งนี้หาหนังดูนะก็ลองมาฟังก่อนได้จะได้ดูได้เห็นมีกระแสอะไรต่อต้าน Mulan เหรอดูต่อต้านนางเอกเหรอก็ เอานะนางเอกก็เป็นไงก็ช่างเขาเราดูหนังก่อนนะ มาเล่าให้ฟังถึงเนื้อเรื่องก่อนเราเสียงดีไหมยังไงไหมก็ยังไงบอกกันได้นะ อยากจะดูคอมเมนต์เหมือนกันมันยังไม่มีคอมเมนต์เนี่ยโอเค ก็คือ ถ้าเวอร์ชั่น เดิมๆที่เคยดูกันมายังไงก็อย่างนั้นเลยแต่ว่ามันจะมีรายละเอียดมากกว่าเดิมในช่วง ท่อนท้ายๆ แล้วโคตรเซอร์ไพรส์อ่ะบอกไว้ก่อน ขนลุกอีกแล้วเนี่ยขนลุกอีกแล้วคือป๋าฟังวิทยุเว้ยแล้วก็รู้ว่า ฟังวิทยุคลื่นหนึ่งคลื่น Virgin Hits เนี่ยบอกเลย 95.5 ป๋าเป็นแฟนคลับน้องดีเจส้มย่าแต่ว่าฟังดีเจคนอื่นนะที่เขามาบอกก็คือว่า เขาบอกว่ามีนักแสดง ที่อยู่ในหนังคนหนึ่ง แล้วที่เป็นฮีโร่ของป๋าด้วยแหละก็คือหลี่เหลียงเจีย นี่แหละ รอดูแล้วกันว่าแกออกฉากไหน นี่อันนี้แบบมี spoil เสี้ยวๆนะหลี่เหลียงเจียโอ้โหโคตรโอ้โหไม่น่าเชื่อ และอย่างอะไรนะเจิ้นจือตันเหรอหรือว่าดอนนี่เหยินดอนนี่เหยินดอนนี่เหยิน ดอนนี่เหยิน อะไรนะอาจารย์ อะไรวะยิปมันนะไอพีแมนนะ อันนั้นแกก็ออกมาแต่ว่าก็คือเล่นเป็นตามบทธรรมดานะไม่ได้โชว์อะไรเยอะ ก็ สิ่งที่อยากจะบอกเลยอารมณ์แรกเลยที่ได้ดู Mulan อารมณ์แรกเลยคือ ทำไมเป็นภาษาอังกฤษวะ เขาพูดภาษาอังกฤษกันหมดเลยแต่จีนหมดไงแต่คนเล่นในจีนหมดเลย ซึ่ง อันดับแรกมันทำให้เรารู้สึกแบบ อะไรวะต่อต้านในใจเล็กๆว่าเฮ้ย พูดภาษาอังกฤษปากว่าภาษาอังกฤษ แต่มีแว่วๆมาทีนึง มีแว่วๆแบบกลุ่มชาวบ้านแว่วๆว่าเป็นสำเนียงจีนเวลาที่แบบเป็นเสียงคุยกันสองเซ่เซ็งแซ่นะเซ็งแซ่ไม่ใช่สองแซ่เซ็งแซ่เนี่ยก็มีแว่วๆมาไม่รู้ว่า เป็นอังกฤษหรือเปล่าแต่ฟังเป็นจีนไปแล้วอะไรประมาณนี้นะหลอนไปแล้วแล้วก็รีวิวเนี้ยต้องขอยก ความดีความชอบให้กับเพื่อนป๋าด้วยชื่อบิวเพราะว่าเราไปดูด้วยกันไงวันนั้นกินข้าวเสร็จก็ไปดูด้วยกันผู้ชายทั้งคู่นะไม่มีอะไรกัน ซึ่งไอรีวิวเนี้ยหลายอย่างเลยแทบจะทั้งหมดเลยก็มาจากการที่พูดคุยกันวันนั้นว่าหนังเป็นยังไงบ้างแล้วก็เป็นความคิดเห็นของบิวส่วนหนึ่งบิวนี่เป็นผู้กำกับโปรดิวเซอร์ ตัดต่อได้ด้วยถ่ายได้อีกมึงจะเอาอะไรนักหนาเนี่ยกูจะหาแล้วใครมาจ้างวะเนี่ย ซึ่ง ก็ให้เครดิตไปแล้วกัน มาถึง การพูดอังกฤษเพราะมันเป็นดิสนีย์อ๋อสวัสดีครับน้าเหมียวสวัสดีครับ พูดอังกฤษเพราะมันเป็นดิสนีย์นั่นแหละแต่ที่ทำให้มันแตกต่างหรือไม่ต่อต้านนี่แหละก็คือ มันแปลกๆมันไม่คือเข้าใจไหมนายมันไม่คือ แล้วแถมนางเอกก็มันไม่ลือด้วย <laughs> ไม่คือลือด้วยคือน้องเขาก็ไม่ค่อยมีนะหรือว่ามีวะ นี่ไม่ถามไอ้พระเอกเกาหลีแล้วเสียดายมากเลย ตั้งแต่หลิวอี้เฟยเนี่ยนะไปคบกับพระเอกเกาหลี อะไรนะซงซิงฮอนเลยนะที่เล่นเป็นยมทูตเรื่องแบ็คที่ลง Netflix อ่ะ ป๋าไม่ติดตามเลยอ่ะ อิจฉา ป๋าเป็นคนแบบนี้แหละเดี๋ยวกินส้มน้ำส้มก่อนไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ชอบ ทำไม หน้ามันไม่โฟกัสเลยวะ เห็นไหมขอโฟกัสหน่อย ได้ไหม เข้าไหมไม่รู้อ่ะ คือ อ่ะ ถ้าเราก้าวผ่านภาษาอังกฤษที่แปลกๆกับหน้าตาของคนที่เล่นไปแล้วเหมือนกับดูหนัง Netflix อะไรประมาณนี้เหมือนดูอะไรวะ เรื่องอะไรวะ เจงกิสข่านอ่ะก็คงจะ ข่าว ดูสักพักหนึ่งประมาณ5 นาทีอะไรเงี้ยก็น่าจะรับได้แล้วว่าโอเคอังกฤษก็อังกฤษก็ทำใจได้ แต่ทีนี้ จะพูดเรื่องอะไรดูดิลืมกินน้ำส้มแล้วลืม ทีนี้ แล้วดีเลยที่น้าเหมียวบอกมาว่า พูดอังกฤษเพราะดิสนีย์ ก็แปลว่าเขาก็ทำอยากให้คนฝรั่งเข้าใจใช่ไหมมันก็ได้สื่อถึงอีกทั้งเรื่องเลยนะ คือ การดำเนินเรื่องหรือว่าการใช้วิทยายุทธอะไรประมาณนี้มันจะไม่ได้หวือหวาเยอะ เขาคงกลัวเหมือนกันแหละกลัวฝรั่งงงนะ ไอ้คันจะแบบว่าเปล่งลมปราณอีชาอีหรือไม่ก็จี้จุด ด้วยวิชาพิสดารอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แบบเอามือไปจับวุดแล้วดูดพลังอาจจะทำให้ฝรั่งไม่เข้าใจมั้งก็เลยไม่ได้หวือหวาอะไรมากแล้วก็เขาก็ปูเรื่องมาแล้วด้วยว่า ผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงจีนเนี่ย สมัยนั้นนะอย่าแบบว่าโชว์ให้ใครรู้ว่าสามารถมีอะไรวะมีพลังซี่พลังลมปราณอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้ชายเท่านั้นที่เขาฝึกกัน มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้มีแสดงอะไรหวือหวาแล้วโลดโผนเท่าไหร่เอาใจเพชร เวอร์ชั่นสมัยการ์ตูนพูดจีนเหรอ ว่ะกูไม่รู้ว่ะเพชรเอ้ยดีเว้ย แล้วสมัยการ์ตูนพูดจีนเปล่าวะ ก็มันการ์ตูนไงแต่นี้มันเป็นคนน่ะมึงเข้าใจป่ะ คนจีนแล้วพูดฝรั่งอ่ะ มันเหมือนเรื่องอะไรวะเหมือนเรื่องอะไรที่ อะไรวอวอวะ ที่ เฉินหลงเล่นป่ะแล้วก็แมทเดมอนบอกว่าอะไรงั้นอ่ะ ก็โอเคอ่ะก็ข้ามไปแล้วกันนะข้ามผ่านเรื่องภาษาไปก่อนแต่เอาเรื่องถึงเนื้อเรื่องเราไม่ได้หวังจะไปดูวิทยายุทธอะไรที่มันหวือหวานะ แต่มันจะมีนี่เว้ยมันจะมี สัญลักษณ์ของเรื่อง เพราะว่า เขาปูมาแต่แรกอันนี้ไม่ได้ spoil นะก็คือฟีนิกซ์ หรือว่านกไฟ นกควาย อันเนี้ยก็จะโผล่มาเรื่อยๆ ธีมของเรื่องเลยนี่เพื่อนสอนมาว่าถ้าเกิดว่าอยากจะพูดถึงหนังให้มันดูมีความรู้เราก็ควรจะ รู้ธีมหนังซะก่อนแล้วที่คุยกันสองคนเมื่อคืนนี้ก็เมื่อคืนก่อนก็คือ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ จุงง่ายง่ายบอดี้สแลมความซื่อสัตย์มันร้องไงวะ ฉันยังคงซื่อสัตย์ยังคงรักเธอใช่ป่าวะใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่บอดี้สแลมแต่ความซื่อสัตย์จริงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ โคตรให้นักการเมืองไปดูเลย เขาเน้นนะเน้นทุกเรื่องเน้นไม่ใช่เน้นทุกเรื่องเนี่ยเน้นทั้งเรื่องมีคำว่าความซื่อสัตย์มาตลอด อ๋อเกตวอลแมทเดมอนโอ้ยขอบคุณนะเหมียวขอบคุณเย้ ใช่ไหมอันนั้นก็พูดอะไรวะพูดอังกฤษป่ะจำไม่ได้เหมือนกันหนังนานละ จริงๆก็อยากจะเอาหนังเก่าๆที่มีใน Netflix นะเอามาทำไลฟ์บ้างนะเอ้ยเอามาเล่าให้ฟังบ้างนะ มีลูกน้องว้าวว้าวมาเมื่อกี้ส่งไปให้แบบเหมือนกับบังคับดูไงแต่จริงๆมันไม่ควรหรอกแต่นี่คือสนิทกันแล้วน้องเป็นคนเชียร์ให้มาทำเล่าเรื่องหนังบ้างในสไตล์ป๋า เลยส่งไปเพราะว่าบางที เราโดนคนส่งมาแล้วก็รู้สึกแปลกๆเนาะ แต่ชอบนะสนุกดีเพลินๆบางช่วงบางตอนก็อิมแพคอารมณ์ได้ดีนะ อันนี้เรื่องอะไรวะเรื่องนี้ป่าวะ ใช่ป่ะเพชรในใจเพชรในเพื่อนป๋าเองใช่ไหมไอ้ที่มึงพูดเนี่ย หมายถึงว่าภาคนี้ใช่ไหมภาค2020ใช่ไหม มาต่อ เราข้ามเรื่องที่ว่าไม่หวือหวามากจะได้เข้าใจกันง่ายใช่ไหมไม่มีเลือดทำให้ดูได้ทั่วไป พระเอกหน้าเหมือนตัวประกอบก็พูดแล้ว เพราะฉะนั้น มันจะถึงจุดที่เป็นแสงสว่างของป๋าแล้วแสงสว่างของป๋าคือกงลี่ เฮ้ย โคตรเท่ เอาง่ายๆถ้ากงลี่เนี่ยนะให้เปรียบเทียบอะ ตอนนี้ท่านหนังใน Mulan เนี่ย ให้เปรียบได้เปรียบกับแองเจลิน่าโจลี่เลยนะ อันนั้นมาเลฟิเชนใช่ไหม พูดถูกป่าวะไม่รู้นะไอ้ที่เป็นแม่มดอ่ะ อันนี้ก็คือมาเลฟิเชน มาเลฟิแคนเวอร์ชันเอเชียนี่แหละกงลี่ โอ้คือมีอายุแล้วแต่ว่า โคตรเท่ เอาง่ายๆว่า เอาง่ายๆบ่อยแล้วอยากเอาง่ายๆไงปิดปาก คือ ถ้าทำเป็นเรื่องแยกของกงลี่ออกมาเนี่ยหลิวอี้เฟยไม่ได้เกิดเลย คือหลิวอี้เฟยก็เล่นดีนะเล่นดี ดูแบบว่าเป็นเด็กเก็บกดอยู่ ก็เข้าใจได้ประมาณนี้ หนังมันก็หนุกอ่ะ สรุปแล้ว เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง สรุปแล้วก็คือน่าดูไหม น่าดู ถ้าดูราคาโปรโมชั่นหน่อยนะ คือไม่ต้องให้ถึง200อ่ะโอเคอยู่นะ เพราะว่าฉากเฉิกอะไรก็อลังการพอได้อยู่ ระหว่างนี้คนหายไปไหนวะถ้าคนหายจะเล่นเกมรอเดี๋ยวไว้คุยต่อ แป๊บหนึ่ง อ้าวไม่ได้วะไงวะเนี่ยงงโอ้ทำไม่เป็นมา ลองดูซิว่า อันนี้มันจะเอา อันนี้ขึ้นมาได้เปล่า Video Capture ปึ๊บ ระหว่างรอเว้ยระหว่างรอ เล่นเกมรอก่อน นี่มีตั้งไฟมาด้วย เล่นเกมถือว่าเล่นไปด้วยคุยไปด้วยก็ได้นะ เดี๋ยวย่อหน่อยย่อตัวหน่อย ย่อตัวหน่อยมันบัง ไหนว่าโอเค ติ๊ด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  โอเค นี่ อ้าว โถ จะเล่นเกมยังไม่มีคนมาเล่นด้วยเลย ก็ในหนังเห็นเพื่อนบอกว่ามันลงทุนมากเลยนะสำหรับ Mulan ปี 2020 เนี่ย มีการลงทุนเยอะ อันดับต้นๆเหรอหรืออันดับ2หรือเปล่าไม่แน่ใจ เท่าที่ดูแล้วก็โอเคนะ เมืองอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราเคยเห็นหนังฝรั่งอะเมืองทำด้วย CG อะไรก็ใช่อ่ะแต่อันนี้มันเหมือนกับ อุ้ยทำสวยอะถ้าพูดถึงเมือง นึกถึงเลย เปิดฉากแรกๆมานี่ฮาเลย คือบ้านที่นางเอกอยู่ มันจะเป็นหมู่บ้าน นึกถึงอะไรเลยรู้ไหมนึกถึงโจซิงฉือ กังฟูฮัสเทิลอ่ะหมู่บ้านของพระเอกอะไอที่เอ้ยไม่ใช่ของหมู่พระเอกดิหมู่บ้านที่พระเอกไปเจอดิ ที่มีพวกยอดฝีมืออยู่ในนั้นอะแล้วก็มีเด็กแนวนั่งขี้อะไรประมาณเนี้ยโคตรฮาโคตรฮา คือหมู่บ้านเป็นอย่างนั้นเลย เหมือนโจซิงฉือเขาเอามาจากของเก่าจริงๆ แล้วดิสนีย์ก็ไปหาของเก่าจริงๆ แล้วมันก็คืออันเดียวกันอะคือมันโอเคเลยนะ เป็นกลมๆ มีบ้านล้อมกันไป มีกำแพงสูง ไม่มีเด็กแนวนั่งขี้ ได้แล้วมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย เล่นกันไว้แป๊บนึง โอ้ย ระหว่างเล่นเกมรอไปคุยกันไปเรื่อยๆ อ้าว Facebook ปิดกั้นเหรอวะ มองไม่เห็นเหรอวะเนี่ย มา ด่านนี้ ไป ใครเล่นอยู่มาทักกันด้วยนะ กุ๊กกู้ <laughs> เกมของคนเฮีย <laughs> ไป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  โอ้โห กูไม่ล้มเลยเว้ย เฮ้ย จึ๊ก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  โอ้ยเชี่ยปีนขึ้นยาก โอ้ย เชี่ย ได้แล้วเว้ย ไอ้เค โอ้ ตกรอบชัวร์ โอ้ ไปไปไปเร็ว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  เดี๋ยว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  mulan เดี๋ยวมาคุย โอ้ โอ้โห มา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  หนึ่ง สอง สาม ไปทันปะวะ ปืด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  เอ้ย เรียบร้อย <laughs> ไป ไม่ไปแล้วทางนั้นนะ ไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวมาคุยเรื่อง mulan ต่อ นี่เล่นเกมเพลินไป โอ้ย อู้ ไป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  เฮ้ยผมไม่เปิดเสียงแล้วมันแปลกๆนะ เกมเล่นไม่ค่อยหนุกเลย เอ้า อู้ ซ้ายมันก็ได้วะ ไปไปไป โอ้โห สัสเฮ้ยมันไปได้ด้วยวะอ๋อมันโดนตีไปได้เว้ย ลองดูดิลองดูดิ อ่ะคุยเรื่อง mulan ต่อ จบข่าว พอออกเลย อ่ะ สรุปดีกว่าว่า ถ้า ชอบดิสนีย์ดูได้เลยมีความเป็นดิสนีย์อยู่ มี เล่าถึงเทพมีอะไรที่ดูแบบว่าเป็น แบบว่าเป็นอะไรมหัศจรรย์อะไรก็มีนะ แล้วก็ใครชอบหลิวอี้เฟยก็ดูได้ถึงจะอายุเยอะแล้วแต่ก็ยังแบบหน้าก็ยังสวยอยู่นะยังแบบว่าโอเคอะ รักเลย แต่ป๋าแอบเห็นเว้ย มันมีฉากหนึ่งที่อยู่ในโรงนอนทหาร mulan นะหัว mulan ของเราเนี่ยต้องปิดบังไงต้องปิดบังว่าตัวเอง เป็นผู้หญิงปลอมมาใช่ไหมต้องปิดบังเป็นผู้ชาย ช่วงที่คนอื่นนอนอยู่เงี้ยมันก็จะมีแบบว่า เอาผ้าที่รัดหน้าอกอะไรเงี้ยมีเอาออกหน่อยนึงเผื่อเอาออกไง เหมือนป๋าจะแอบเห็นเว้ยแต่ต้องไปดูอีกรอบนึงอะ แอบเห็นแบบว่ามีเหมือนกับเป็นยกทรงอะยกทรงแบบเป็นบาร์ปีกนกอยู่ไม่รู้ตานี่แบบตาบ้ากามหรือเปล่าไม่รู้ มันเห็นแล้วสงสัยว่าเป็นยกทรงหรือเปล่าด้วย ก็เลย มันน่าจะต้องดูอีกรอบอะช้าๆด้วยว่ามันใช่หรือเปล่า เนี่ยไม่เนียนไม่เนียนถ้าเกิดว่าใช่นะโอเค และมีอันนึงที่ป๋าชอบมากเลย โอ้โห อันนี้เล่าได้ไม่ได้สปอยก็คือ จะมีคำพูดที่บอกว่า I am หัว mulan ป๋านึกถึงเจดาวป๋าเลย I am Iron Man เฮ้ยเหมือนกันเลยเด๊ะๆเลยเว้ยมันสนุกสนุก เพราะฉะนั้นดูได้พรุ่งนี้วันพุธ ไปดูเหอะไม่รู้ตอนนี้เขาลดราคาบ้างหรือเปล่าเพราะว่าป๋าดูนี่ป๋าซื้อโปรโมชั่นของ SF ไว้นานแล้วไงมันก็เลยไม่แพงก็เลยดูได้ อ่ะ เอาเป็นว่า ป๋าเห่าใบตองแห้งจริงๆอยากใช้ว่าป๋าเห่าไม่กัดเหมือนกันโอ้งงไปหมดนะยังไงก็ถ้าดูแล้วถ้า อยากจะฟังกันเรื่อยๆแล้ว ว่ายังไงดีวะ พูดไม่ถูกเลยเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆสำหรับเรื่องอะไรนี่คิวต่อไปที่ดูไว้ก็คือหนังใน Netflix เรื่อง Alive นะ Alive เป็นซอมบี้เกาหลี มันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยอ่ะ ชอบนางเอก ปักชินเยเปล่าวะปักชินเฮเปล่าจำไม่ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวคราวหน้านะจะเล่าเรื่องอะไรต่อเดี๋ยวเล่ากันเพราะตอนนี้เพจป๋าจิกนี่นิ่งมากเนื่องจากดูหงสาจอมราชันอยู่ตอนนี้มา1 ใน 3แล้วได้20กว่าตอน ทั้งหมดมี 70K วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ดูกันอยู่นะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่นะครับ อยากให้ได้ดูหนังดีๆ เอาใหม่ ไม่เหมือนเทคสอง ก็อยากให้ได้ดูหนังดีๆ แล้วมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เย้ ไหนปิดก่อนปิดก่อนตอบก่อน เอา